ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทูเคิลอัปเดตเรื่องความฟิตของกองเต้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ เอ็นโกโลกองเต้ไม่มีส่วนร่วมในแมตช์ไล่ถล่มนอริชเมื่อวันเสาร์ทั้งการเป็นตัวจริงและตัวสำรอง ซึ่งโทมัส ทูเคิลได้อธิบายถึงเหตุผล มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสมีส่วนร่วมในศึกแชมเปี้ยนลีกที่เอาชนะมัลโมโดยเล่นไป 65 นาทีก่อนเป็นซาอูลที่ถูกเปลี่ยนลงมาแทนตอนที่ทีมนำ 4-0 แต่ทูเคิลตัดสินใจไม่ใส่ชื่อของเขาในอีก 3 วันถัดมา เกมนี้ยังเร็วเกินไปบอสกล่าว กองเต้ลงซ้อมเต็มรูปแบบเมื่อวันศุกร์และหลังจากการซ้อมเขาบอกว่าเขารู้สึกตึงๆบริเวณกล้ามเนื้อ เขาไปหานักกายภาพเพื่อทำการนวดแล้วก็ทำการรักษาบางอย่าง จริงๆแล้วเขาอยากรอให้ถึงเช้าวันเสาร์เพื่อทำการตัดสินใจ ผมปฏิเสธไป เราแข่งขันกันตั้งแต่หัววันโอกาสที่สถานการณ์มันจะเปลี่ยนมีอยู่ไม่มากนัก ทูเคิลเปิดอกคุมลูกากูง่ายกว่าเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้เยอะ โธมัส ทูเคิลกุนซือฝีมือดีของเชลซีเปิดใจว่าสมัยที่ตนคุมทัพปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะคุมนักเตะซูเปอร์สตาร์อย่างเนย์มาร์หรือคิเลียนเอ็มบัปเป้โดยระบุว่าช่วงเวลาที่นั่นเหมือนได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกีฬา จากการปรากฏตัวในงาน Festival dello Sport ที่จัดโดยสื่อดังของอิตาลียอดโค้ช made in เยอรมันได้เปิดใจถึงความแตกต่างระหว่างเชลซีกับเปแอสเชในแง่ของการคุมนักเตะชื่อดังโดยเฉพาะรายของโรเมลู ลูกากู เนย์มาร์และคลียัน เอ็มบัปเป้ การฝึกสอนลูกากูมันง่ายกว่าเนย์มาร์หรือเอ็มบัปเป้อดีตเทรนเนอร์บรูเซียดอร์ทมุนด์กล่าวกับบีซ็อกเกอร์ เชลซีและเปแอสเชมีความแตกต่างกันสิ้นเชิงทั้งในแง่ของสไตล์การเล่นและการจัดระเบียบต่างๆที่เปแอสเชผมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกีฬาผมต้องจัดการกับทั้งครอบครัวนักเตะและบรรดาเพื่อนๆของเหล่าสตาร์แต่ที่เชลซีผมทำงานได้สบายใจมากขึ้น ฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวคนดังรายงานว่าเชลซีเตรียมจับเมสัน เมาท์กองกลางตัวเก่งต่อสัญญาใหม่ออกไปอีกตอบแทนผลงานที่ยอดเยี่ยม แข่งวัย 22 ปีออกสตาร์ทผลงานในซีซั่นนี้ไม่ดีนักแต่เกมล่าสุดจัดการซัดแฮตทริกพร้อมกับแอสซิสต์ช่วยทีมเปิดบ้านถล่มนอริชซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้ว่าเมาท์จะมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2024 แต่ทางโรมาโน่เผยว่าสิงห์บลูเตรียมเปิดการเจรจาสัญญาใหม่กับแข้งทีมชาติอังกฤษพร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยให้ด้วย โรมาโน่อ้างว่าเมาท์ถือเป็นหนึ่งในแข้งที่ห้ามแตะต้องของสโมสรและอยู่ในลิสต์ต่อสัญญาใหม่เช่นเดียวกันกับนักเตะหลายคนในทีมรวมถึงอันโตนิโอ รือดิเกอร์ด้วย เมาท์อยู่กับเชลซีมาตั้งแต่ปี 2005 ก่อนจะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรโดยทำผลงานที่ยอดเยี่ยมในการยืมตัวกับวิเทสและดาร์บี้ก่อนกลับสู่สโมสรพร้อมเป็นกำลังสำคัญในปัจจุบัน ฮัสซันโอดอยหวังได้เล่นในแนวรุกให้สิงห์ แข้งวัย 20 ปีได้ยืนเป็น3ประสานในแดนหน้าของทีมในเกมนี้ทำ1ประตูรวมถึงมีส่วนกับประตูที่ 5 ที่ลูกเปิดทำให้แม็กซ์อาร์ลอนสกัดเข้าประตูตัวเอง ช่วยให้ทีมคว้า 3 แต้มมาครอง ซึ่งในช่วงหลังด้วยความที่มีนักเตะแนวรุกมากมายทำให้ฮัสซันโอดอยโดนจับไปเล่นตรงวิงแบ็กหลายครั้ง สตาร์ชาวอังกฤษพอใจกับผลงานในเกมล่าสุดของทีมโดยหวังว่าจะได้ลงสนามต่อเนื่อง และตำแหน่งคือการยืนในเกมรุก ผมพอใจกับผลงานของทีมไม่ใช่แค่ของผมเท่านั้นฮัสซันโอดอยกล่าวผ่านสเตเดียมแอสโตเราสร้างโอกาสมากมาย หาช่องว่างได้มากมาย และมันช่วยเราในฐานะทีม ให้หาโอกาสทำประตูและแอสซิสต์ได้ ในขณะที่นอริชเล่นเกมรับเต็มตัว มันเป็นเรื่องยากเหมือนกัน แต่เราหาแนวทางของเราและมันดีที่เราทำได้ถึง 7 ประตู เมื่อถูกถามถึงว่าตัวเองจะได้ออกสตาร์ทอย่างต่อเนื่องได้อย่างไรฮัสซันโอดอยกล่าวว่า เป้าหมายของผมคือการเล่นในแนวรุกทำประตูและแอสซิสต์ การมีส่วนช่วยเหลือทีมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะยังไง ดังนั้นผมบอกกับตัวเองว่าต้องทำงานให้หนักพัฒนาอยู่เสมอ แม้จะไม่มีบอลก็ตาม มีการเปิดเผยว่าเบื้องบนของสโมสรเชลซีตัดสินใจที่จะไม่ซื้อตัวซาอูล ญิเกซเข้ามาร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยสัญญาแบบถาวร ลาราซอนคือสื่อที่รายงานข่าวดังกล่าว โดยมีการอ้างว่าสิงห์บลูได้ตัดสินอนาคตของมิดฟิลด์ชาวสเปนิชไปเรียบร้อย ถึงแม้การแข่งขันจะยังไม่ถึงครึ่งทางของฤดูกาล ดาวเตะรายนี้ถูกยืมตัวจากแอตเลติโกมาดริดมาเล่นที่ลอนดอนด้วยสัญญา1ซีซั่นเต็ม ซึ่งมีการใส่ออปชั่นในการเซ็นขาดเอาไว้ด้วย เท่าที่ผ่านมาซาอูลเพิ่งได้ลงสนามไป 3 นัด โดยในเกมแรกเขาสร้างความผิดพลาด จนโธมัส ทูเคิ่ลออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้รู้สึกกังวล และนักเตะจะต้องใช้เวลาปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษไปสักระยะ เชลซีเล็งดึงเตลมองร่วมทัพ ยูริเตลมองกองกลางเลสเตอร์ซิตี้ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัด นั่นทำให้เชลซีจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมทำผลงานน่าประทับใจตั้งแต่ย้ายจากโมนาโกมาเล่นให้จิ้งจอกสีน้ำเงินเมื่อปี 2019 เดอะซันเผยว่าหลายสโมสรต้องการตัวกองกลางวัย 24 ปี หลังจากอนาคตในถิ่นคิงพาวเวอร์เริ่มจะไม่แน่นอน เลสเตอร์อยากจัดการเรื่องสัญญาให้เรียบร้อยก่อนเขาลงเล่นให้เบลเยียมในศึกยูโร แต่ฝั่งนักเตะพักการคุยเอาไว้ก่อน เนื้อหาเผย รายงานเผยว่าเขาไม่พร้อมที่จะฝากฝังอนาคตไว้กับสโมสร เพราะว่าอยากเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอ นั่นหมายความว่าคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างยูไนเต็ด เชลซี และลิเวอร์พูลอาจเข้ามาซื้อตัวเขา ทั้ง 3 สโมสรเคยเป็นข่าวกับติลมองในอดีต โดยนักเตะที่ติดทีมชาติไปแล้ว 47 นัดถูกมองว่าเป็นตัวแทนที่เหมาะสมของจีนี่เวนาดุมที่ย้ายออกจากแอนฟิลด์ มาเกเลเล่แวะซ้อมกับพาเลส โคลดมาเกเลเล่ตำนานทีมเชลซีได้รับการต้อนรับเข้าสู่สนามซ้อมของคริสตัลพาเลสเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อไปร่วมวิ่งกับพาทริกเวียร่าผู้จัดการทีม อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศส เป็นผู้ดูแลด้านเทคนิคให้กับนักเตะเยาวชนของเชลซี โดยเขาใช้เวลาร่วมกับแข้งตัวยืมของสโมสรอย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์ ซึ่งกำลังทำผลงานน่าประทับใจ เรื่องราวจากฟุตบอลดอนลอนดอนระบุว่าอดีตหมายเลข 4 ของสิงห์บลูยังคงติดต่อกับพาทริกวิเอราหลังทั้งคู่เคยรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสร่วมกัน สัปดาห์ที่แล้วก่อนเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างพาเลซกับอาร์เซนอล มาเกเล่ไปที่สนามซ้อมของพาเลซแล้วร่วมวิ่งกับทีมชุดใหญ่เคียงข้างวิเอรา มาเกเลเล่และนายใหญ่ทีมดีอีเกิลส์รู้จักกันตั้งแต่สมัยรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส โดยเคยประสานงานด้วยกันถึง 45 นัด ตอนนี้ทั้งสองคนกลับมาเจอกันที่พาเลซโดยวิเอล่าเข้ารับงานกุนซือเมื่อซัมเมอร์ และนับตั้งแต่นั้นได้เปลี่ยนแปลงทีมมาเป็นสไตล์ที่เล่นอย่างรวดเร็ว และเน้นการครองบอล ชิรูเผยชื่อเพื่อนสิงห์ที่เก่งที่สุด โอลิเวีย ชิรูอดีตกองหน้าเชลซีเอ่ยถึงนักเตะที่ดีที่สุดที่เขาเคยลงเล่นด้วย ในการค้าแข้งที่ SW6 นาน 3 ปี หัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสอำลาสโมสรไปเล่นให้เอซีมิลานเมื่อซัมเมอร์ โดยเขาคว้า 3 โทฟี่กับเดอะบลูซึ่งหนึ่งในนั้นคือถ้วยแชมเปี้ยนลีกเมื่อเดือนพฤษภาคม ในบทสัมภาษณ์กับทรีบอลฟุตบอลที่ถูกนำไปลงทางมิเรอร์ อดีตแข้งสิงห์เผยถึงเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดในสแตมฟอร์ดบริดจ์หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นด้วยตอนอยู่ที่อาร์เซนอลก็คือซานติกาโซล่าส่วนเชลซีก็ต้องเป็นเอเดนอาซา นอกจากนี้เชลซียังมีนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์อีกหลายคน ชิรูกล่าว เมสันและไคฮาแวร์ตซ์นี่เหนือชั้นมาก คุณภาพของพวกเขาแตกต่างจากคนอื่น ผมรอดูพวกเขาเติบโตและกลายเป็นผู้เล่นระดับแนวหน้า ชิรูเชื่อว่ายังไม่ค่อยมีใครมองเห็นคุณค่าของเพลย์เมเกอร์สารพัดประโยชน์ พร้อมระบุว่าเจ้าตัวจะคว้าเหรียญแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้อีกในอนาคต ใช่ครับ ไม่แน่นะ แต่คุณไม่จำเป็นต้องไปฟังคนพวกนี้ ชิรูถูกถามว่าเมาท์ underrate หรือไม่ เมสันมีคุณภาพและมีจิตใจที่ก้าวไปได้ไกลมากๆ ผมบอกเขาไปแล้ว เขาคู่ควรกับความสำเร็จอย่างแน่นอน เมาท์ชมเพื่อนมุ่งมั่นตลอดเกม เผยเตรียมนำลูกบอลตั้งโชว์ที่บ้าน เกือบ 6 เดือนและ 25 นัดที่ผ่านไปสำหรับสโมสรกับทีมชาติ โดยเมสันเมาท์กลับมามีชื่อเป็นผู้ทำประตูอีกครั้ง แถมยังเป็นการซัดแฮตทริกอีกด้วย ถือว่าผ่านมาสักพักก่อนที่มิดฟิลด์ตัวรุกจะกลับมามีชื่อบนสกอร์บอร์ดอีกครั้ง โดยหนล่าสุดเกิดขึ้นในเกมที่พวกเราเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะเรอัลมาดริดในแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัด 2 เมื่อวานนี้ เขาเป็นคนซัดให้พวกเราขึ้นนำนอริชโดยการจบสกอร์ที่เด็ดขาดจากบริเวณกรอบเขตโทษ จากนั้นมายิงอีก 2 ลูกช่วงท้ายกลายเป็นแฮตทริกแรกกับเดอะบลู เมาท์เคยบรรลุความสำเร็จดังกล่าวทั้งกับวิเทสอาร์เนมและดาร์บี้เคาน์ตี้ระหว่างการย้ายไปเล่นแบบยืมตัว แต่เขาไม่สามารถยิง 2 ลูกให้กับเชลซีได้ด้วยซ้ำจนกระทั่งเกมเมื่อวานนี้ ผมรู้สึกว่าผมเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่จะทำประตูได้ แต่ผมกลับไม่สามารถส่งบอลสู่ก้นตะข่าย เมาท์กล่าว ผมคิดว่ามันน่าจะมีเกมที่ทุกอย่างได้ผล ซึ่งก็คือนัดนี้ ก่อนการแข่งขันผมกดดันตัวเองให้ยิงประตู เพราะก็ผ่านมาสักพักแล้วตั้งแต่ยิงครั้งล่าสุด จากนั้นก็ยิงได้ตั้ง 3 ลูกในเกมเดียวกัน ผมไม่คิดว่าตัวเองเคยยิงได้มากกว่า1ลูกใน1นัดให้กับเชลซีนะ ดังนั้นนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผมในการยิง3ลูก ผมจะจดจำแบบนี้ไปอีกนานเลยล่ะครับ การยิง3ประตูได้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถือเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆ ผมจะเอาลูกบอลไปตั้งเก็บไว้ที่บ้านแน่นอนเมาส์เสริม ผมจะเอาบอลไปใส่กรอบเสื้อด้วย จะเก็บไว้เป็นความทรงจำครับ ในการวิเคราะห์ถึงประตูที่ยิงได้เมาส์ยอมรับว่าเขามีโชคในจังหวะลูกที่2โดยทีมครูเซฟจุดโทษ แต่ออกมาจากเส้นไวเกินไป ทำให้แข้งวัย 22 ปีมีโอกาสได้แก้ตัวใหม่ จุดโทษลูกแรกคือแย่มาก มันไม่ได้ใกล้เคียงที่จะเข้ามุมเลย ผมคิดว่าโชคเข้าข้างผมก็เลยได้ยิงอีกครั้ง มันเป็นจังหวะที่แปลกเหมือนกัน เพราะคุณไม่อยากยิงไปมุมเดิม ดังนั้นผมจึงคิดว่าจะยัดไปตรงกลาง ประตูที่3ผมคิดว่าผมอาจจะล้ำหน้าตอนที่เหลือบไปเห็นว่ามีการเช็ค ตอนนั้นได้แต่ภาวนาครับ และมันก็เป็นวันที่โชคดีของผม เป็นวันที่โชคดีของทีมด้วย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของผมนะ มันมาจากแนวทางการเริ่มเกมของเราด้วย ก่อนเกมผมพูดถึงเรื่องความทุ่มเท เรื่องที่เราต้องลุยเต็มที่ตั้งแต่ต้น และเราก็ทำได้ พวกเรามุ่งมั่นกันตลอดทั้งเกม แม้กระทั่งตอนออกมาลงเล่นในครึ่งหลังด้วย พวกเราไม่เคยหยุด พวกเราไม่เคยปล่อยให้มาตรฐานตกลงไป เชลซี connection ติโน่มั่นใจโบรย่ายิ่งเล่นยิ่งปัง ติโน่ ลิฟราเมนโตฟูลแบ็กดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันเชื่อมั่นว่าอาร์มันโด โบรย่าจะปรับปรุงผลงานการเล่นและกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมได้มากกว่านี้ ดาวเตะทั้งสองรายก้าวชั้นมาจากทีมเยาวชนของเชลซี โดยซีซั่นนี้ลิฟราเมนโตย้ายมาค้าแข้งให้กับนักบุญด้วยสัญญาถาวร ขณะที่โบรย่าถูกปล่อยมาเก็บประสบการณ์แบบยืมตัว ทั้งคู่ช่วยกันยิงคนละ1ประตูในเกมที่เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเสมอกับเบอร์ลี่ไป 2-2 โดยลิฟราเมนโตได้พูดถึงกองหน้าทีมชาติอัลเบเนียที่ยิงต่อเนื่องหลังซัดใส่ลีดในแมตช์ที่แล้ว แต่มีอาการบาดเจ็บและโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมนี้ เขายังสามารถทำผลงานได้มากกว่านี้อีกเยอะ เขาเป็นคนที่ดีและทุกคนก็คอยหนุนหลังเขาในห้องแต่งตัว คุณสามารถสังเกตเห็นได้ว่าเขามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปแต่ละสัปดาห์ ตอนนี้ผมเฝ้ารอดูเขาสานต่อและพัฒนาไปในแนวทางนี้ นอกจากนี้ลิฟราเมนโตยังได้พูดถึงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกที่เขาทำได้ด้วย มันยากมากเลยนะที่จะรับทุกอย่างเข้ามา ผมยังเป็นเด็กอายุน้อย และสัมผัสกับประสบการณ์นี้เป็นครั้งแรกเลย แต่ว่ามันคือความฝันที่เป็นจริง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ